ครับผมตอนนี้ลูกค้า run แอร์ไปแล้ว2ตัวนะครับตัวละ 12,000 BTU
12,000 BTU
โอเคครับ2ตัวนะครับตั้งไว้ที่25เรา อันนี้ลูกค้าติดตั้งเองนะครับอาจจะมีสายไม่เรียบร้อยนิดนึงไม่เป็นไรเอาไว้ใช้งานได้พอนะครับ ตอนนี้ เขาติดแอร์2ตัวก็จะภาคจ่ายไฟเราเนี่ยจ่าย DC ก็จะ ใช้ทั้งหมดเลยนะครับ2พอร์ต 12,000 BTU ลูกค้าติด580 6แผงใช่ไหมฮะ6แผงนะครับ ตอนนี้ run เอา DC จ่ายเข้าไปแล้วนะครับ ทำงานปกตินะครับ วัดจากบอร์ดได้368นะครับบอร์ดของ คอยล์ร้อนนะครับ เราตั้งไว้ที่380เดี๋ยวเราไปดูการประหยัดกันตอนนี้เวลา บ่ายโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้เป็นภาค DC นะฮะ256 โวลต์ DC นะครับโอ้จ่าย 2,300 วัตต์ DC นะครับ
จ่ายไฟสูงมาก
แอมป์9แอมป์นะครับ ทีนี้ เราเช็คไปแล้วเมื่อกี้นี้กิน2ตัวกินอยู่10แอมป์ AC นะครับ ไปดู ฝั่ง AC กัน242โวลต์ วัตต์ที่กินจาก การไฟฟ้า
แค่ 66
66 วัตต์นะครับ เป็นกี่แอมป์ล่ะไม่มีแอมป์นะครับไม่ถึงแอมป์ ที่เปิด ก็ จ่ายได้นะครับ 12,000 BTU 2 ตัวนะครับกับแผ่น580 วัตต์ 6 แผ่นนะครับ ก็ตามผลตามนี้นะฮะ ขอบคุณครับ